Hello สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncle Cat และคุณกำลังอยู่กับเกม Warframe สำหรับคลิป How to Warframe ในวันนี้นั้น ก็มาจากหลายๆคอมเมนต์ที่สอบถามกันเข้ามาผ่านช่อง YouTube ของลุงแมวอยู่เป็นประจำนะครับว่าลุงแมวครับลุงแมวครับลุงแมวตั้งค่าภาพยังไงให้มันเป็นแบบนี้ครับ ดูแล้วมันสบายตาดี ซึ่งเอาจริงๆแล้วลุงแมวเองก็เคยโชว์ไปในไลฟ์เก่าๆหลายๆครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงยังมีคนชอบเข้ามาสอบถามลุงแมวอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะ งั้นวันนี้ก็มาทำเป็นคลิปเลยแล้วกัน คนเขาจะได้มาหาดูกันง่ายๆหน่อย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าลุงแมวมีการตั้งค่า Display Setting ยังไงกันบ้าง เริ่มแรกนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เมนู Option ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรง Display Setting นะครับผม ในส่วนแรกก็คือ Display Mode ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเลือกเป็นอะไรไป ก็จะมีอยู่3โหมดด้วยกันก็คือ Borderless Full Screen Window Mode แล้วก็ Full Screen ครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยลุงแมวเขาเลือกเป็น Borderless Full Screen ไว้นะครับ เนื่องจากว่าจำเป็นจะต้องอัดคลิปก่อนก็เลยใช้เป็นโหมดนี้ แต่ปกติแล้วลุงแมวเลือกเป็น Window Mode นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Video Resolution นะครับ ก็จะเป็น ความกว้างคูณกับความยาวของจอ โดยมีหน่วยเป็นพิกเซลนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลย ใครชอบเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ปรับไปเลยครับ ตามกำลังของหน้าจอของเราหรือว่าการ์ดจอของเรา ต่อมาก็คือ refresh rate อันนี้ลุงแมวไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าลุงแมวเปลี่ยนไม่ได้ก็เลยตั้งค่าให้มันล็อกไว้ที่ 60 Hz นั่นแหละ aspect ratio เป็นอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวของจอ ตรงนี้ลุงแมวเลือกเป็น auto นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันเป็นขนาด wide ก็ปรับเอาตามความสมควรเลยนะครับผม vertical sync ก็จะเป็นการ ปรับค่า ตัวของ frame rate นะครับ ให้มันเป็นไปตามภาพที่เราเห็นอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น auto ไว้เนี่ย มันจะปรับให้มันสมดุลกันไปตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครปรับแบบว่าให้มันเป็น no limit เนี่ย ก็คือให้มันทำงานเต็มกำลังกันตลอดเนี่ย มันก็จะทำให้ตัว frame rate เนี่ยทำงานอย่างสม่ำเสมอเต็มที่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้การ์ดจอเนี่ยทำงานหนักนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาคือ max frame rate นี้ลุงแมวปรับไม่ได้เพราะว่าลุงแมวปรับ vertical sync เป็น auto ไว้ ต่อมาก็คือ brightness brightness ก็จะเป็นค่าของความสว่างของจอนะครับ ถ้าเกิดยิ่งปรับไปเยอะขึ้น หน้าจอก็จะสว่างขึ้น หรือถ้าเกิดปรับน้อยลงเนี่ยหน้าจอก็จะมืดลงนะครับ contrast เป็นความต่างกันระหว่างเงาแล้วก็แสงนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดยิ่งปรับเยอะเนี่ยก็จะทำให้ความต่างระหว่างเงากับแสงมีมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า ปรับให้ยิ่งน้อยเนี่ยภาพก็จะดูแบนๆก็คือภาพสีเงาแล้วก็แสงเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับทั้งภาพเลย ส่วนต่อมาก็คือ field of view ก็จะเป็นขนาดของมุมมองความกว้างของจอของเรานะครับยิ่งปรับให้มันมากขึ้นนะครับ เราก็จะยิ่งเห็นทิวทัศน์ได้กว้างขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าปรับให้มันน้อยลงเนี่ยเราก็จะเห็นทิวทัศน์ด้านหน้าได้แคบลงนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อ Graphic Quality นะครับลุงแมวจะขออนุญาตพูดโดยรวมทีเดียวแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เริ่มจากที่ preset นะครับ อันนี้ลุงแมวเลือกเป็น Custom นะครับ เพราะว่าเราต้องการปรับเองทั้งหมดเลย ตัวแรก NVIDIA FXAA Effect นะครับผม อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครใช้การ์ดจอ NVIDIA อยู่เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเปิดใช้งานได้ โดยจะทำให้ ตัวการ์ดจอ NVIDIA เนี่ยสามารถทำให้การประมวลผลภาพต่างๆเนี่ยมันดูลื่นขึ้นดูดีขึ้นนะครับผม ตรงนี้ลุงแมวเปิดไว้นะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Runtime Tessellation Local Reflection Blur Reflection Volumetric Lighting นะครับ High Dynamic Range หรือว่า HDR นะครับ แล้วก็ Adaptive Exposure Glare Ambient Occlusion นะครับ แล้วก็ High Shader Quality ตรงนี้ลุงแมวเลือกปรับเปิดไว้หมดเลยครับผม คือเอาจริงๆ ตรงนี้มันก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ detail ย่อยๆ เกี่ยวกับพวก object ต่างๆครับ แล้ววัตถุในเกม ซึ่งเอาจริงๆลุงแมวเคยลองปรับดูแล้วนะว่ามันต่างกันยังไง เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมาย ลุงแมวก็ไม่เคยเห็นความต่างมันเท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะมีความต่างนั่นแหละ แล้วแต่นะครับ ใครที่การ์ดจอไม่แรงมากนะครับ ก็แนะนำให้ปิดไว้นะฮะ แต่ใครที่การ์ดจอแรงก็ปรับไปเลยเต็มที่นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ในส่วนต่อมาก็เช่นกันนะครับ ก็ยังคงเป็น detail ย่อยเกี่ยวกับ Graphic Quality อยู่ เริ่มจาก Geometry Detail นะครับ Particle System Quality Shadow Quality แล้วก็ Texture Memory ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเกมใช้ปรับตั้งแต่ low นะครับ medium แล้วก็ high คือยิ่งปรับสูงเนี่ยก็จะทำให้พวก Quality ต่างๆ ของ detail ภาพเนี่ยมันดูละเอียดยิ่งขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนตัวก็อย่างที่บอกไปลุงแมวปรับแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่ก็เลยปรับเป็น high ไว้แล้วกันเพราะว่าการ์ดจอลุงแมวค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครการ์ดจอไม่แรงก็ปรับเป็น low ไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้ ในส่วนต่อมาก็จะเป็น anisotropic filtering นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาที่เราปรับค่าสูงๆเนี่ย ภาพหรือว่ารายละเอียดที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็จะยิ่งมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราปรับให้ค่ามันน้อยลงนะครับ หรือว่าปิดไปเลยเนี่ย ภาพที่อยู่ไกลๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ความชัดมันน้อยลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครคอมไม่แรงเนี่ยก็แนะนำให้ปิดไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงแมวปรับไว้ที่ประมาณ 8 แล้วกันครับกำลังดี Two Linear Filtering นะครับก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่ทำให้ภาพต่างๆภายในเกมเนี่ยมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ลุงแมวก็เลือกเปิดเป็น default เอาไว้นะครับผม และในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีชื่อว่า anti aliasing นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยทำให้ ขอบภาพต่างๆ ภายในเกมที่มีความเหลี่ยมๆเนี่ยมีความโค้งมนสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม คือถ้ายิ่งเราปรับเยอะเนี่ยก็จะยิ่งมีความโค้งแบบว่าเนียนเนียนมากๆยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ลุงแมวปรับเป็น SMAA ระดับ medium นะครับ เพราะว่าปรับระดับสูงกลัวมันจะมีปัญหาเวลาเล่นเกมครับ มีการกระตุกนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ส่วนต่อมาคือ TAA Sharpen นะครับ อันนี้ลุงแมวปรับไม่ได้เนื่องจากว่ามันล็อกค่าไว้นั่นเองนะครับผม Depth of Field เป็นฟังก์ชันที่ทำให้วัตถุหรือว่าภาพที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยมีความคมชัดนะครับ แต่ว่าภาพที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยมีความเบลอๆนะครับ เรียกง่ายๆก็คือหน้าชัดหลังเบลอเองนะครับ เมื่อเปิดใช้งานตัวนี้ ลุงแมวเลือกปิดไว้นะครับ เพราะว่าเปิดแล้ว โอ้เบลอหนักมากเลยนะครับ ต่อมาก็คือ motion blur นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ภาพรอบๆตัวเราเนี่ยเกิดการเบลอขึ้นเวลาที่เรามีการเคลื่อนที่หรือว่ามีการเปลี่ยนมุมมองไวๆนะครับ จะทำให้เรารู้สึกเสมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังมีการเคลื่อนที่อยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ลุงแมวก็เลือกปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าเปิดไว้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> อ้วกจะแตกนะครับฟังก์ชันนี้ ต่อมาก็คือ bloom นะครับ ไอ้ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะทำให้แสงต่างๆภายในเกมเนี่ยมีความสว่างแบบฟรุ้งฟริ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ คล้ายๆกับภาพในความฝันน่ะ อันนี้ลุงแมวก็ปิดไว้เหมือนกันนะ ไม่ไหวอะเปิดแล้วแสบตามากๆเลย ส่วนต่อมาก็คือ Bloom Intensity นะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดฟังก์ชัน Bloom แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ปรับไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม Color Correction ในฟังก์ชันนี้ลุงแมวว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สกิลพิเศษต่างๆ อย่างเช่นสกิล Invisibility ของโลกิหรือว่าสกิล Hysteria ของวอลเคียเนี่ย มีเอฟเฟกต์พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีแสงแบบว่ายังไงอะพูดไม่ถูกอะ ก็ดูตามในภาพในคลิปนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ คือมันเปิดแล้วมันปวดตามากๆเลยอะ Dynamic Lighting อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำให้แสงต่างๆภายในเกมเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ลุงแมวก็ยังไม่เห็นความต่างกันนะว่าเปิดกับปิดต่างกันยังไง แต่ว่าลุงแมวเลือกเปิดไว้แล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยมีผลกับการเล่นเท่าไหร่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Character Shadow นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเงาต่างๆ บนตัวของ Warframe ครับ ก็เปิดไว้นะครับ สวยดีลุงแมวก็เปิดไว้เช่นกันครับผม ต่อมาก็จะเป็น Contrast Weapon Trail นะครับ อันนี้นี่มีคนถามเข้ามาบ่อยมากมันเลยนะครับว่าเนี่ยลุงแมวทำยังไงให้เวลาเดินแล้วมีแสงขึ้นที่อาวุธนะครับ เวลาเดินนี่นะครับผมเปิดไอ้ตัวนี้ไว้เลยนะครับ แล้วเวลาเราวิ่งเนี่ยแสง energy ของเรานะครับก็จะพุ่งเป็นเส้นทางไปตามตัวเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ Weapon Elemental Effect นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเปิดไว้แล้วเนี่ย เวลาที่เราใส่ธาตุต่างๆ mod ธาตุต่างๆเข้าไปในอาวุธเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เป็นแสงแบบว่าของธาตุนั้นๆครับ อยู่บนตัวอาวุธ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบให้อาวุธแบบว่าดูสีแบบเดิมๆก็ปิดก็ได้ ลุงแมวชอบให้มันแบบมีแสงวิบวิบวับมากกว่าก็เลย เปิดไว้สักหน่อยละกันนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่า Display Setting ของลุงแมว ที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย